สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ช่องสังวาลพารวยครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะครับ เมื่อวานนี้ หวยรัฐบาลไทยเป็นไงบ้างครับ เฮงๆรวยๆปังๆไหมครับ เอฟ ซี สูตร สูตรของผมก็หลุดหมดเลยครับผม ทั้งบนทั้งล่างเลย โอ้โห ไม่ติดฝุ่นเลยครับผม ไม่มีสีเลยครับ สูตร เสียดายมากครับผม ติดสี่ตัวเดียวครับ เกรงสี่ห้าห้าสี่ครับ ไม่ออกเลยครับผม มา วันนี้พาจีบสาวลาวต่อครับ ชีวิตต้องเดิน หน้าต่อไปครับผม สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม มีเข้าก็มีหลุดเนาะ คำเตือนเหมือนเดิมครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับผม เป็นแค่เพียงแนวทาง เป็นแค่เพียงสูตรครับผม สูตรคำนวณนะ เป็นแค่คณิตศาสตร์ครับผม สูตรคำนวณ สูตรกำลังเดินดีครับผม มาสิ้นเดือน วันที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดที่แล้วครับผม โหลดครับ บนออก สาม หก หก สี่ครับผม ข้างล่างออก สามหกครับ หลุดหมดเลยครับผม มาหลุดสิ้นเดือนครับ เดินมาหนึ่งเดือนเต็มๆครับ สูตร เลขติดเดินดีครับ เดินมาหนึ่ง หนึ่งเดือนเต็มๆครับผม งวดนี้หลุดครับ นะ เดินหน้าต่อครับผม มีเข้ามีหลุดครับผม งวดนี้ดูซิว่าจะเดินต่อไหมงวดนี้ สูตรนี้ครับผม ถ้าไม่เดินต่อก็ เอาสูตรใหม่ครับ คิดค้นสูตรใหม่ไปเรื่อยๆครับผม มา ตามต่อครับ ลาวพัฒนาครับผม เขียนผิดแล้ว ลาวพัฒนากระดาษก็หมดแล้วด้วย โอ้โห เขียนผิดอีกครับผม กระดาษเหลือแผ่นสุดท้ายครับผม ลาวพัฒนาครับประจำวันที่สองครับผม เลขเด่นครับ เด่น ตามต่อครับ งวดนี้เด่นหกครับผม หกชนกันสองสูตรครับสูตรนี้ จับคู่เน้นๆไปเลยครับ ชุดนี้ไม่มีสำรองครับผม หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า แปดหก หกสาม สี่หกครับผม งวดที่แล้วออกหกสี่ วันนี้มาสี่หกหกสี่ตัวเดิมก็ได้ครับผม หวยลาว ลาวพัฒนาครับ ออกได้หมดครับผม สองมีสองห้าครับ สองห้า สองหก สองเจ็ดครับผม ข้างล่าง เขียนผิดครับผมพอดี กระดาษหมดพอดีครับ วันนี้เน้นๆเลยครับ เด่นหกครับผม ติดหกไว้ ตัวเขาก็ออกได้นะครับ ครับผม แคปหน้าจอครับ กลับตัวด้วยครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม วันนี้เด่นหกครับ เพราะว่าหก ชนกันสองสูตรครับ สองก็กันด้วยครับผม กลับตัวด้วยนะครับ เน้นครับผมหกหนึ่งหกสามสองหกครับ ตัวอื่นก็ซื้อติดติดไว้ครับ กันทุนครับผมกลับกันทุน ขอให้โชคดีครับผมวันนี้แก้มือ ขอแก้มือครับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับผมขอแก้มือหวยใหญ่ด้วยครับ รัฐบาลไทย บืดเหมือนกันครับหลุด วันนี้ขอแก้มือลาวพัฒนาครับผมจีบสาวลาวต่อครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากด้วยครับผมฝากช่องเล็กๆสังวาลพารวยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ หกหนึ่งหกศูนย์หกเก้า แปดหกหกสามสี่หก เด่นสองก็สองห้าสองหกสองเจ็ดครับ หรือ เอฟ ซี ไม่ชอบครับผมเอาไปจับ กับตัวอื่นก็ได้ครับหกหกกับสองครับผม เด่นหกครับหกชนกันสองสูตรครับวันนี้ขอให้ปังๆครับผมเย็นนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม